เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนไทยส่วนใหญ่ทำไมถึงเลือกขับ Cayenne กัน ไม่ว่าเราจะขับไปที่ไหนนะครับ เราก็จะเห็นรถรุ่นนี้อยู่เป็นประจำ และเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้เราอยู่กับ Porsche Cayenne ปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับ หลายคนคงคุ้นตากันดีกับรถสไตล์ เอส ยู วี Premium ที่ราคาก็ค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าราคามือสองในวันนี้จับต้องได้ง่ายขึ้นแล้ว แล้วก็เรื่องของออปชั่นสมรรถนะการขับขี่นะครับ มันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอนครับ มาเริ่มดูกันที่ตัวรถก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นโฉม อี สาม ครับ แล้วก็เรื่องของออปชันนะครับ ได้เครื่องยนต์ตัว สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก มานะครับ แล้วก็แรงม้าเขาสูงถึง สี่ร้อยหกสิบสอง ตัวเลย แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยได้ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ วิ่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียงประมาณ ห้า วินาทีเท่านั้นครับ ออปชันด้านนอกเนี่ยก็ได้ไฟหน้าอย่าง พี ดี แอล เอส มานะครับ กล้องรอบคันนะครับ รอบทิศทางเลยมองง่าย เซ็นเซอร์รอบทิศทางครับ ในสภาพของสีตัวรถนะครับ ภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้สีสวยสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยสวยสะอาดพร้อมใช้งานเลยครับ Cayenne เนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างขับสนุกแล้วก็สบายมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบนี้เลย สีเบรกจี๊ดจ๊าดไหมครับ สีเขียวคาลิปเปอร์แบบ หก pot ใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นเดิมๆโรงงานมาแบบนี้เลย สำหรับคันนี้ก็ได้เป็นประตู soft close นะครับ แปะเบาๆไปประตูดูดนะครับ ออปชันอย่างเบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้า Memory Seat สาม ตำแหน่งนะครับ Sport Chrono มีมาให้นะครับ นี่เลย นาฬิกาตรงกลางรวมไปถึงนี่ที่บิดเปลี่ยนโหมดที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ เลขไมล์ในวันนี้จะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยครับ ได้ขนาดใหญ่มาเลยนะครับ เป็นยาวๆอย่างนี้ แล้วก็นี่ทัชสกรีนได้ ระบบความปลอดภัยพวกเกี่ยวกับ Lane Departure อะไรพวกนี้มีครบหมดนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้ได้เป็นเครื่องเสียง BOSE มาให้ ตัวเรื่องของช่วงล่างครับ คันนี้สามารถ lifting นะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ระดับหนึ่งเลย แล้วก็ปรับเรื่องของความแข็งหนืดได้ทั้งหมด หลังคาได้เป็น Panoramic Sunroof นะครับ สามารถเปิดปิดไฟฟ้าได้ แล้วก็เปิดปิดม่านไฟฟ้าได้ครับ ตัวเบาะดูสภาพได้นะครับ เต่งตึงมากนะครับ เจ้าของเดิมต้องบอกว่าทนุถนอมรถคันนี้ได้ดีมาก แล้วก็ที่หัวหมอนนะครับ จะมีโลโก้ Porsche อย่างนี้มาให้เลย ด้วย Cayenne เป็นรถ เอส ยู วี ไซส์กลางค่อนใหญ่แล้วนะครับ ที่ด้านหลังก็นั่งสบายนะ Legroom นะครับ เหลือค่อนข้างเยอะ Headroom เหลืออยู่แล้ว แล้วก็ความกว้างของตัวเบาะผมว่านั่ง สอง คนนั่ง สาม คนสบายมาก แอร์ตอนหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีรูชาร์จ ยู เอส บี ที่จุดบุหรี่มาให้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับ เนี่ยก็นั่งทางไกลผมว่าสบายเลยแหละ หรือจะนั่งหลังตรงอะไรก็เราสามารถปรับได้หมด ตัวนี้ได้ขนาดแบตเตอรี่มา สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เลยครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ออปชั่นอย่างฝาท้ายไฟฟ้าก็มีมาให้ในรถคันนี้นะครับ เปิดเนียนๆเลย ระบบไฟแล้วก็สภาพรถต่างๆนะครับ เรามีการตรวจเช็คทั้งหมดแล้ว อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแน่นอน แล้วก็ชุดชาร์จนะครับเขาก็จะมีมาให้ ซึ่งชุดชาร์จตัวนี้สามารถเสียบกับตัวไฟบ้านได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งขอไฟเพิ่มอะไรนะครับ เสียบจากปลั๊กสามตาได้เลย แล้วก็ที่กั้นสัมภาระด้านหลังตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้ ถ้ากรณีที่เราไม่อยากได้นะ ปุ่มด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มยกลดแล้วก็ลดลงได้หนึ่งระดับ แล้วก็ตัวเบาะแถวที่สองนะครับจะสามารถพับเพิ่มเติมได้ในกรณีที่เราอยากจะเก็บของเยอะๆนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับทาง Match Car เราขายแค่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทสำหรับใครที่สนใจก็ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ล่างหน้าจอแล้วนะครับ ถ้ามีรถเก่าอยากจะเทิร์นก็สามารถส่งมาได้เลยเดี๋ยวผมประเมินราคาเบื้องต้นให้ กรณีอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็ทางเรามีบริการครบวงจรเลย พี่ๆที่สนใจมาดูรถจริงได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันบางแคครับ สามารถ search Google Map ว่า Match Car ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมฝาก Porsche Cayenne คันนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ